เรื่องเล่าข่าวลือ คือ เรื่องราวที่ถูกเล่าต่อกันปากต่อปาก หรือผ่านช่องทางต่างๆ โดยยังไม่มีหลักฐานยืนยันความจริงแน่ชัดว่าเรื่องนั้นเกิดขึ้นจริงหรือไม่ลักษณะสำคัญของเรื่องเล่าข่าวลือ หนึ่ง ไม่มีแหล่งข้อมูลชัดเจน มักไม่อ้างอิงแหล่งที่มาที่ตรวจสอบได้ สอง แพร่กระจายรวดเร็ว ผ่านการเล่าต่อ โซเชียลมีเดีย หรือข่าวลือในชุมชน สาม กระตุ้นอารมณ์ เช่น ความกลัว ความตกใจ ความสงสัย สี่ เนื้อหาอาจมีการแต่งเติม จนคลาดเคลื่อนจากความจริง เช่น ความกลัว ความตกใจ ความสงสัย
วันนี้มาอ่านนิทานชาดกกัน นกพิราบกับกาใจคด กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีกาตัวหนึ่งบินผ่านโรงครัวของเศรษฐีแห่งกรุงพาราณสี แล้วได้กลิ่นอาหารที่ปรุงจากปลาและเนื้อ ด้วยความอยากกินมันจึงเกาะคอนกิ่งไม้ที่อยู่ใกล้ๆกับโรงครัว พยายามคิดหาวิธีที่จะทำให้ตนได้กินอาหารเหล่านั้น ขณะนั้นเองนกพิราบตัวหนึ่งได้บินกลับมานอนในกระเช้าที่โรงครัว โดยพ่อครัวเป็นผู้ผูกกระเช้านี้ให้แก่นกพิราบสำหรับใช้เป็นรังนอน กาเห็นดังนั้นจึงคิดว่าตนจะอาศัยนกพิราบเพื่อขโมยปลาและเนื้อในโรงครัวมากิน เช้าวันรุ่งขึ้นเมื่อนกพิราบบินออกไปหากินตามปกติ เจ้ากาก็บินตามหลังไปและกล่าวกับนกพิราบว่ามันชอบใจในกิริยาของนกพิราบยิ่งนัก จึงอยากจะขอตามไปดูแลนกพิราบในทุกๆที่ นกพิราบตอบตกลงและพาเจ้ากาไปหากินด้วยกัน ตกเย็นนกพิราบก็พาเจ้ากากลับมายังโรงครัว พ่อครัวเห็นกามากับนกพิราบก็เอ็นดูว่านกสองตัวคงเป็นเพื่อนกัน จึงได้นำกระเช้าอีกใบไปแขวนให้เจ้ากาได้อยู่ใกล้ๆกับนกพิราบ ตั้งแต่นั้นมาเจ้ากาก็ได้อาศัยกระเช้าเป็นรังนอน แต่ก็ยังมิวายที่คิดจะหาโอกาสขโมยปลาและเศษเนื้อจากโรงครัวมากินอยู่เสมอ วันหนึ่งเศรษฐีได้ปลาและเนื้อมาเป็นจำนวนมาก พ่อครัวจึงนำปลาและเนื้อเหล่านั้นไปแขวนไว้ในครัว เจ้ากามองดูปลาและเนื้อนั้นด้วยความอยากกินอย่างยิ่ง รุ่งขึ้นเมื่อถึงเวลาออกไปหาอาหาร มันจึงแสร้งทำเป็นป่วยแล้วบอกกาว่าไม่อาจจะออกไปหากินกับนกพิราบได้ นกพิราบไม่เชื่อและรู้ว่ากาอยากกินปลาและเนื้อในโรงครัวแน่ จึงได้เตือนกาว่าอย่าทำเช่นนั้นเลย เพราะอาจมีภัยมาสู่ตัวได้ แต่กาก็ยืนยันว่าตนไม่สามารถออกไปหากินข้างนอกได้จริงๆ นกพิราบจนใจที่จะตักเตือนจึงบินไปหาอาหารกินแต่เพียงผู้เดียว ภายในโรงครัวเมื่อพ่อครัวปรุงอาหารเสร็จ ที่ทำด้วยปลาและเนื้อเสร็จแล้วก็ออกไปคลายร้อนอยู่ด้านนอก กาเห็นดังนั้นจึงรีบบินลงมาหมายจะโฉบอาหารที่ปรุงไว้ไปกิน แต่พ่อครัวกลับเข้ามาเห็นพอดี พ่อครัวโกรธมากที่กาไม่สำนึกบุญคุณ และคิดจะขโมยอาหารของท่านเศรษฐี จึงจับกามาถอนขนทั้งตัว พร้อมกับตำพริกสดผสมเกลือป่นคลุกคลุกเนยนมเปรี้ยวแล้วเอามาทาทั่วตัวของกา จนกาได้รับความทรมานอย่างแสนสาหัส จากนั้นพ่อครัวก็โยนกากลับเข้าไปในกระเช้าของมัน ตกเย็นเมื่อนกพิราบกลับมาเห็นเจ้ากาอยู่ในสภาพก็กล่าวว่าที่กาเป็นเช่นนั้นก็เพราะความโลภและไม่เชื่อฟังคำตักเตือนของตน จากนั้นนกพิราบก็คิดว่าเมื่อเจ้ากาทำให้มนุษย์ไม่ไว้ใจเสียแล้ว ไม่ช้าก็อาจจะมีภัยมาสู่ตน จึงได้บินหนีไปหาที่อยู่ใหม่ จนเจ้ากาสิ้นใจตายไปด้วยความทุกข์ทรมาน กาลนั้นนกพิราบคือองค์สมเด็จสัมมาพระพุทธเจ้า ข้อคิดจากชาดกผู้ที่มีใจคด มีความโลภอยากได้ของคนอื่น ย่อมนำหายนะมาสู่ตนเอง วันใดก็วันหนึ่ง